ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ได้มาที่บ้านสันป่ายางนะครับ พอดีแวะมา ที่บ้านสันป่ายางแล้วก็พอดี ริมทางเลยเห็นวัดนี่ครับบ้านสันป่ายางครับวัด บ้านสันป่ายางครับวันนี้ครับผมก็เลยมาแวะถ่ายคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า วันนี้ผมจะมา พาท่านผู้ชมมา ไปดูวัดสันป่ายางนะครับ วัดสันป่ายางนะครับวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับ ครับ วัดสันป่ายางครับ หมู่ที่6เลขที่6ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ วัดของเขาก็สวยเหมือนกันนะครับวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูนะครับ วัดสันป่ายางครับ ตำบลแม่ยาวครับ มาติดตามมาเลยครับ นี่ครับ เขาสวยมากครับ นี่ประตูวัดครับ ซุ้มประตูวัด วัดสันป่ายางครับ ตำบลแม่ยาว อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ นี่ครับ มีต้นไม้ร่มรื่นดีมากครับ สวยมากครับวัดเขาก็สวยมากครับ ดูประติมากรรมก็เยอะ มียักษ์ สวยมากเหมือนกันครับมีวัดสันป่ายาง ตำบลแม่ยาวครับ บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบายครับ พระพุทธรูป นั่งปางสมาธิ เป็นวัดสวยงามอีกวัดหนึ่งครับวัดบ้านสันป่ายางครับ ตำบลแม่ยาวนี่เองครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ พี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องที่ เดินทางมาเชียงรายก็มาแวะเที่ยวกันได้นะครับ จากตัวเมืองเชียงรายมาไม่ไกลครับ แวะมาชม แวะมาเที่ยวชมวัดได้เลยนะครับ สวยงามมากเหมือนกันครับ ดูครับ วัดเขาสวยจริงๆครับ นี่พระธาตุ พอดีวันนี้เป็นวันพระด้วยครับ พระวิหารเขาก็สวยมาก สวยจริงๆครับ นี่พระอุโบสถเขาครับ สวยไหมครับท่านผู้ชม สวยจริงๆนะครับ พี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องได้ผ่านมาเที่ยวทางแม่ยาวก็ แวะมาเลยครับ ที่บ้านสันป่ายางนะครับ ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับแวะดูแวะชมได้เลยนะครับ วัดร่มรื่นดีมากครับ เงียบสงบ สวยงามมากครับ นี่เป็นศาลา รูปประติมากรรม สวยจริงๆนะครับ ท่านผู้ชม วัดสันป่ายางครับ ครับ อันนี้เป็นอะไร ศาลาอนุสรณ์วัดสันป่ายางครับ ยังไม่เสร็จสร้างยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ ยังขาดเจ้าภาพ พ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆที่มีจิตศรัทธา อย่าร่วมทำบุญกับวัดสันป่ายางก็ เชิญนะครับ ปูกระเบื้องตารางเมตรละ300 บาทครับหน้าต่างบานละ 3,500 บาทประตูบานละ 15,000 บาท ซุ้ม หน้าต่างบานละ 6,000 บาท เพดาน ขนาดกลาง800 บาท ดาวเพดานขนาดเล็ก300 บาทครับ ครับใครมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกับวัดสันป่ายางก็ เรียนเชิญนะครับแวะมาชมนะครับ โอ้โห อันนี้เป็น ต้นตะเคียน2 ต้น ขุดได้ที่ลำน้ำกกอายุประมาณ400 กว่าปีนะครับ ดูครับท่านผู้ชม โอ้โหต้นใหญ่มากครับ2 ต้นครับท่านผู้ชมอายุประมาณ400 กว่าปีครับต้นตะเคียน นะครับนี่ครับ ต้นตะเคียน ศาลายังสร้างไม่เสร็จเลยครับ แม่พี่น้องพี่น้องๆศรัทธามีจิตศรัทธาก็ร่วมทำบุญกับวัดสันป่ายางได้นะครับผ่านมา ที่ตำบลแม่ยาวก็เรียนเชิญนะครับ นี่ครับ ต้นตะเคียนใหญ่มากครับอายุ400 กว่าปีครับ2 ต้นครับ นี่อีกต้นนะครับ แวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับ สวยจริงๆครับวัด สันป่ายางครับ ดูครับประติมากร ยังสร้างไม่เสร็จขาดทุนทรัพย์อยู่นะครับใครมีจิตศรัทธาก็ร่วมทำบุญ กับคณะศรัทธาวัดสันป่ายางได้นะครับ ดูครับต้นตะเคียน อายุ400 ปีครับ2 ต้นครับ เอามาทำเสา อนาศาลาอนุสรณ์ของวัดสันป่ายางครับ นี่พระอุโบสถ พระอุโบสถครับ สวยงามจริงๆนะครับวันนี้เป็นวันพระ นี่พระพุทธรูปพระหยกนะ อันนี้เป็นห้องพระอย่างครับ แก้วอ่ะ อ๋อ อันนี้พระแก้วครับ แต่ อ๋อ นี่เป็นวัดพระแก้วครับท่านผู้ชม อยู่ที่หน้าพระอุโบสถพระวิหารบ้านสันป่ายางครับตำบลแม่ยาว ครับพี่ๆน้องๆ ถ้าผ่านมานี้ก็เรียกมาแวะชมนะครับ วัดสันป่ายาง สวยงามมากครับ ศาลานี่ก็สวยครับ สร้างยังไม่เสร็จ อนุสรณ์150 ปีของวัดสันป่ายางครับ สร้างยังไม่เสร็จ ยังขาดทุนทรัพย์ พี่น้องๆที่มีจิตศรัทธาพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาก็ร่วมทำบุญครับ และผ่านวันนี้ก็เรียนเชิญนะครับ วัด เขาก็สวยมากครับ สวยงามจริงๆครับวัดสันป่ายางครับ ต้นตะเคียนคู่ครับ2ต้นครับอายุประมาณ400 ปี ท่านผู้ชมที่แวะมาก็มาชมนะครับศาลา อนุสรณ์150 ปีของวัด บ้านสันป่ายางครับแวะชมเลยครับ สวยจริงๆนะครับวัดสันป่ายาง ครับคลิปนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยว วัดสันป่ายางครับ ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ สวยจริงๆนะครับวันนี้ท่านผู้ชม ถ้าผ่านมาก็แวะมาชมได้นะครับ วัดสันป่ายางบ้านสันป่ายางครับ ตำบลแม่ยาวครับ นี่ศาลาเขามี ต้นตะเคียน เก่าแก่ครับอายุประมาณ400 ปีนะครับ วัดของเขาสวยจริงๆนะครับร่มรื่น นะครับพระวิหาร ศาลาอนุสรณ์150 ปี ก็ยังสร้างไม่เสร็จครับยังขาดทุนทรัพย์ พี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพก็เรียนเชิญนะครับ ที่วัดบ้านสันป่ายางหลวงบ้านสันป่ายางนะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าถ้ามี ไปเที่ยววัดอื่นผมก็จะลงคลิปใหม่นะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมและกด ช่องเสถียรใจกลางดุกนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ